เส้นทางอำเภอเชียงแสน อย่าทำตัวลำบากทำตัวให้มันสบายสบายแล้วก็ตายหาแล้วล่ะคนอ่ะ <laughs> คนเราจะอะไรนักหนา นี่ชมเดินเส้นทางเด้อ พูดถึงว่าชีวิตคนเรา แก่ตัวแล้วทำตัวสบายสบาย ถึงเวลาเดี๋ยวก็ตาย แต่ลุงจันแกก็หมกมุ่นดีเนาะสวนยางแกเนาะหวงหน้าดูเนาะ ทำไปทำมาเนี่ยมันเอาไปได้ไม่ได้ยาง
อืม
สักหยดหนึ่งก็ไม่ได้
อืม จะให้คนมากรีดก็กลัวเขากรีดไม่ดีกลัวยางตายมันบอก
โอ้
<laughs> ผลสุดท้ายก็ตายหาย
ตายหาไปเลย กรีดยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่ได้สนใจหรอก
ไหน
ขี่รถย้อนสอนทำไมเนี่ยพ่อใหญ่ กลัว ไปไหนก็ไม่ได้อะ กลัว เขาจะทำไม่ดีพูดถึงเนาะน่าจะเอายางให้แกไปหน่อยหนึ่งเนาะ เออลืมเนาะ เอายางใส่ให้แกไปหน่อยหนึ่ง สวนยาง ถ้าที่รักตายก็เอาเครื่องมือใส่ไปหน่อยหนึ่ง
โอ้ยมันออกไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วก็ขี้เกียจไปทำข้างบนสับ
มาชาติหน้าเป็นลูกเจ้าขุนคุณนาย
ไม่ถ้าเป็นอย่างนั้น
จับแต่ปากกา
ไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องเอา ปากกาทองให้อันหนึ่งกับสมุด เขียนได้ทั้งวี่ทั้งวัน
เดี๋ยวเครื่องมือไปด้วยเดี๋ยวโยมบาลด้วยว่าไอ้อันนี้มันเสียมึงซ่อมให้กูหน่อยอ่ะ
ซ่อมไปหยุดไปยัน
มันมีเครื่องมือเว้ยไม่ได้ซ่อมหรอกจบไป มีเครื่องมืออยู่จำเป็นต้องได้ซ่อมมันนี่หว่า
ซ่อมกันอยู่เรื่อยเลย ใช้กูจังเลยนะไม่ได้พักผ่อน อ้าวเรื่องจริงนะนี่แม่ว่านะ
แล้วก็คนติดคุกก็ยังซ่อมไงคนติดคุกก็ใครทำอะไรเป็นก็ทำนั่นไง
ซ่อม
แล้วไอ้ไปติดคุกอะเดี๋ยวซ่อมมันซ่อมทีวีเป็นเดี๋ยวมันก็จะให้ซ่อมไฟซ่อมนั่นซ่อมนี่นั่น
ไฟขาดไฟได้ ไม่รู้มันไปถึงไหนนะตายไปแล้วก็ได้ แม่ก็ว่าเหมือนไอ้นี่ละ เหมือนหมูเหมือนแมวนี่แหละตายแล้วก็แล้วจบ แล้วมันก็โผล่มาใหม่
ตายแล้วก็แล้วนะ
ไม่ฟื้นฟู
เกิดมามันจะเป็นเราหรือเปล่าไม่เป็นหรอกก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กัน
มันก็ไปเรื่อย
ไม่รู้จักภาษีภาษาอะไร
มันก็ไป
ถ้ารู้ชาติเก่าได้มันก็ดีเดี๋ยวเมื่อก่อนกูทำนี้ไว้ตรงนี้นี่กูทำไว้ตรงนี้ดี
กรรม
จะได้สบายไง
ของกรรมกงเกวียน
ตาจันพอไปเกิดแล้วนั่นตาจันน่ะ
คนน้ำท่วมเลยบ่น่ะ โอ้บานจะเลอะเทอะเลยเนาะ
เกิดเป็นลูกของหลาน
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ ว่า
เออ ใช่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
คนไม่สะไม่เย็ดกันมันจะไปเกิดได้ยังไงคนเย็ดกันมันก็เกิด
เออ มันเอากัน
ถ้าไม่เอากันเป็นสาวไม่เคยมีผัวมันยังไม่มีลูก
เออ
ไม่มีใครมาเกิดกับมัน
คนเอากันมันก็ต้องมีลูกมีเต้า
ก็นั่นแหละที่ หลาย มีลูกท้องมาว่าคนนั้นเขามาเกิดคนนี้เขามาเกิดนะ ก็พูดไปนะ
ว่าไปทั่วหลาย
ถ้าระลึกเกิดมาแล้วระลึกชาติได้กูก่อนกูทำมันนี้กูเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่โอ้ดีมากเลยอะ จะเชื่ออยู่อ่ะ
ทำตรงนั้นตรงนั้นนะอยู่ตรงนี้นะคืออยู่นะ
นี่เป็นลูกกูคนนั้นเป็นลูกกูไอ้นี่เป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่นี่ว่าไป
โอ้ สุดยอดแล้วนั่น มีงานอะไรนะวัดอะไรนั่นเนี่ย เดือนแห่งประเทศไทยทำบุญอะไรเขาก็ไม่รู้เขา
กฐิน ทำอะไรก็ช่างหาม
ทำบุญทำทาน
วนเวียนอยู่นี่ไม่มีอะไรอะ
คนเรา
หาเงินได้มาแทนที่จะเอาไปเก็บไว้ซื้อนั่นซื้อนี่ก็ได้กฐินมาต้องไปงานกฐินนะไปออมเขาทำบุญ
ในวัดนี่ละมั้งเนี่ยสงสัยทำบุญ
วัดที่ไหนนี่ไม่ใช่วัดที่ไหนนี่กรมทางนะ
นะ
ทางหลวงนะหมวดทางหลวงเชียงแสนนั่นเนาะ
นะ
อยู่บนนี่สบายมาก
นะอยู่ข้างบนเนี่ยบอก มาแล้วตำรวจมั่วอยากแกนี่ ไฟแดงไฟแดงมีไฟแดงด้วย
ไอ้โกเฮงนี่ก็ตายหาไปแล้วไม่รู้นี่
นะ ลูกสานต่อ
เห็นว่าเมื่อก่อนเมียมันไปโบสถ์ไปเบิดอะไรไม่รู้ เมียมันเป็นแม่ชีแม่เชื่ออะไรไม่รู้
นะ มันเบื่อหน่ายนะ
เบื่อหน่าย
เบื่อหน่ายไม่อยากไปวัดแต่ตัวคนน่ะ
คงจะเบื่อผัวมันนะมั้ง
เบื่อแล้วตัว พาแต่ทำงานเว้ย
เจ๊ก
เหนื่อยเหมือนกันเว้ย
ทำแต่งานไม่พอก็พูดมากด้วยนี่สิ
อืม เออเบื่อเว้ย
คนค้าขายเจ๊กนะมันจะเอาดั่งใจมันทุกอย่าง
อืม แต่ขอมีลูกชายด้วยล่ะถ้ามีก่อนลูกชายสมัยก่อนต้องมีลูกชายขยัน อะไรเขาก็ไม่รู้ กฎเกณฑ์เขา ต้องมีลูกชาย ร้านขายของร้านเยอะๆเนาะแถวนั้นเนาะเยอะเนาะมีเยอะเนาะ แล้วนี่มีแต่คนแก่แล้วคนสาวมันไปไหนกันหมดอ่ะ เข้าเมืองเหรอ
คนสาวไปทำงานที่อื่นหมดแล้วเขาไม่อยู่แล้วบ้านเราไม่มีงานทำก็จะทำอยู่ทำไมก็เข้ากรุงเทพ
อืม นี่ตกเบ็ดนะผู้เฒ่าน่ะเห็นบ้าพามันตกเบ็ดน่ะ
ลงทำงาน อยู่ห่างพ่อห่างแม่ไม่มีใครว่าอยากได้คุยอยากเย็ดก็เย็ดกันไป อยู่กับพ่อกับแม่นั่นหน่อยนี่หน่อยก็ไม่ได้สมัยนี้ไม่มีแล้วสมัยก่อนโอ้โห ผู้สาวนี่ พลาดสายตาไม่ได้
อืม โอ้ย
ผู้ชายจับไม้จับมือก็ไม่ได้
ด่า ด่าโดนด่า
ชายจับไม้จับมือก็ผิดผีไม่ได้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้
เดี๋ยวนี้มันเลยผีอะ
สมัยนี้โอ้
หาผีไม่เจอเลย
ผีบอกซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกอดเลยคนว่า กอด เกี้ยว จมไปเลย
โอ้น้ำท่วมหมดแล้ววะแถวเนี้ยเฮ้ยไม่เหลือแล้วเนี่ย ท่วมหมดเลยเนี่ย ท่วม
เมื่อก่อนแต่
อ้อย
บ้านทางนี้มันจะน้ำจะท่วมทุกปีอ่ะเนี่ย
นะ ข้าวโพดหรือมันอ้อยไม่รู้น่ะ
โอ้ใครจะไปปลูกอ้อยไม่มี
โอ้ไม่เหลือเลย ใกล้แม่น้ำเนาะ
เก็บมาหมดแล้วมั้ง
อืม โอ้ ท่วมหมดเลย ท่วม อย่างนี้พูดมากไม่ได้ มันแหกดักเปิดเลย <laughs> คนรุ่นใหม่ พูดมาก ไม่ได้
โรงเรียนก็ไม่ได้เข้าที่บ้านนี่เข้าไหนไม่รู้
อืม
เรียนไปด้วยนอนกับผัวไปด้วยนอนกับเมียไปด้วยมีเงินก็ขอพ่อขอแม่ไปใช้ถึงเวลาก็ขอไปใช้อย่างนี้สบายจะตาย
คนรุ่นใหม่พูดถึงคนรุ่นใหม่
ยังไม่ทันจบ ท้องแล้ว เอาลูกมาให้พ่อให้แม่แล้วเลี้ยง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่นั่นแล้วไม่เป็นแล้วไม่ท้องแล้วเนี่ย ทันสมัยคนรุ่นใหม่ไม่ท้องหรอก ท้องยาก แต่ก่อนเนาะเผลอไม่ได้ท้อง อยากจับเขาไง ก็เลยปล่อยท้องไง พูดถึงคนรุ่นใหม่รุ่นใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินข้าวโพดเลยนะฟันไม่ดีเหรอ <laughs> ต้องสับๆมั้งข้าวโพด <laughs> พูดถึง
ข้าวโพดนิ่มแข็งก็อยากกิน
ข้าวโพดนั้นมาสับๆแล้วก็ทอดเนาะ
มันนิ่มก็อยากกินอยู่
แล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำชุบน้ำจิ้ม น้ำแม่น้ำโขงนะคะแม่น้ำโขงอยู่นี่ ลดแล้วแม่น้ำโขงลดแล้ว8 โมงอ่ะ มีแต่คนแก่เนี่ยเฝ้าบ้านเฝ้าสมบัติไปให้ลูก <laughs> สมบัติไป ลูก ดูแล้วมีแต่คนแก่เนาะ เฝ้าสมบัติให้ลูก สร้างจังแล้วโอ้สร้างไว้เยอะจังเลย กลัวแต่ลูกจะไม่มี กลัวลูกจะไม่มี ที่อยู่ที่อาศัย ไปถึงบ้านเนี่ยจะกินข้าวสักหน่อย เริ่มหิว ร้านค้าเยอะเยอะเนาะแถวเนี้ย แต่ร้านญาติเนี่ยขายดีเนาะ นี่ก็ร้านค้าเนี่ย ขายกับข้าว ข้าวเหนียวใส่กระติกมันก็นิ่มเนาะ นี่เบิ่งแม่น้ำโขงเด้อแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเห็นว่าแม่น้ำโขงน้ำโขงน้ำโขง บ้านมาแล้วมากันแล้วโอ้ ยังไม่ค่อยโอ้เต็มอยู่ เอาซ้ำนี่ละถึงบ้านนะเด้อมาล้างความสะอาดน้ำมันเข้าบ้านน้ำฝนมันเป็นน้ำท่วมแล้วน้ำฝน นะคะน้ำฝนเข้าบ้าน โอเค